ผมชื่อเด็กชายพาทิศณัฐ กมารพัฒน์ครับ ชื่อเล่นชื่อพอชครับ ตอนนี้อายุ สิบสอง ปีครับ เรียนอยู่ที่ The Regents International School Bangkok ครับ ก็ตัว ซี เอส พี สองเจ็ดห้า นะครับพอชอบมาก ๆ เลยครับ Touching มันดีมากแล้วครับ แล้วมันก็ทำทุกอย่างเหมือนอะคูสติกเปียโนได้เลยครับ เพราะมันจะมีฟีเจอร์หนึ่งที่เรียกว่า Virtual Resonance Modeling ที่มันจะทำเป็น resonance ของเปียโนมาให้มันเหมือนจริงมากขึ้นครับ แล้วก็พอก็ชอบตรงที่ว่ามันมีหลายเสียงนอกจาก Grand Piano Upright Piano ด้วยครับ มันมีพวก String Brass Woodwind และ Scene Effect ทุกอย่างนะครับ มันก็จะมีเขาเรียกกันว่า Style ครับ ก็คือเหมือนกดคอร์ด มันก็จะมีวงจำลองเล่นตามเราครับ ฟีเจอร์อีกฟีเจอร์หนึ่งที่พอชอบเพราะเพราะมันไม่มีที่อื่นนะครับ มันจะให้สกอร์มานะครับ แล้วสำหรับคนที่อ่านสกอร์ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมี Streamlight เลื่อนลงมาเพื่อที่จะบอกเราว่าเล่นโน้ตไหนในเวลาไหนนะครับ ก็คืออันนี้อาจจะเป็นเหมือนครูที่สองของเราได้เลยครับ ฟีเจอร์ที่พอชอบที่สุดเลยนะครับ ก็คือไมโครโฟนครับ ก็คือเสียบไมโครโฟนเข้าไปในเครื่องตัวมันเองได้เลยครับ และปรับเอฟเฟกต์ปรับคอรัสปรับ reverb ปรับเลเวลตามที่ชอบเลยครับ ถ้าทุกคนอยากสนุกเหมือนพอสนะครับ เล่นกับวงดนตรีมีเสียงหลาย ๆ แบบนะครับ มาลอง ซี เอส พี สองเจ็ดห้า ได้เลยนะครับ